สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้ง เป็น mod NEO นะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนมากๆเลยนะครับ ทั้งการกดไลค์แล้วก็กด sub ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับ สำหรับ week นี้จะเป็น week ที่ 3 ที่เราเจอกับน้องปิโก้ ถือปืนอย่างเท่ สำหรับคนที่รู้ประวัติปิโก้ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าทำไมเขาถึงออกแบบเป็นตัวละครถือปืนนะฮะแต่ผมจะไม่ spoil นะครับ ใครอยากรู้คอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะ หรือใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับ สำหรับ track ของ week 3จะเป็นเพลงปิโก้ เพลง Friendly แล้วก็เพลงแบลม เรามาเริ่มที่ basic กันก่อนเลยทุกคน ไป
Three, two, one, go!
โอ้ย เพลงมาก็เริ่มมันแล้ว โอ้โหยังมัน มาถึงกดพลาดไปเลยเมื่อกี้ โอ้ย มา ต้องตั้งใจหน่อยเนาะ อย่าประมาทอย่าประมาท เอ้ย เสียง background มีเสียงรถตำรวจด้วย คุณตำรวจจับน้องปิโก้ไปเลย ถือปืน โอ้โห มาดิครับ เออ มา เออ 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 อย่างมันชอบมาก นะเพลงที่2 ชื่อเพลงอะไรนะ <laughs> มา Let's go ดูสิ เพลงนี้จะเร็วแค่ไหน โอ้ เพลงนี้ ชอบเสียงมากเลย เออ โอ้ย เฮ้ยชอบท่อนนี้ โอ้โหกดไม่ทัน ก็ไม่ <laughs> ตอนนี้มันให้กดลงรัวๆกดไม่ทันอ่ะ กดยาก มา มา That's right That's right อ่ะ เป๊ะโปะ <laughs> เป๊ะ เป๊ะเป๊ะโปะ สู้ด้วยภาษาพระเอกนะฮะ เป๊ะโปะ มาจัดมาเพลงสุดท้าย นี่ขนาดระดับ normal นะเนี่ยระดับ basic ใช่ไหม ยังไม่ใช่ระดับ neo เลยนะมาจัดมาปิโก้ come on เรารู้ว่านายเจ๋งกว่านี้ มา โอ้ยพลาดไปตัวหนึ่ง มา come on นายทำได้ดีกว่านี้มา ส่งมา <laughs> What the fuck โอเค เออ เออ บับบับบับ เออ กดพลาดไปนิดนึง เออโอ้โหรัวมาแล้วรัวมาแล้ว ปิโก้มันเอาจริง มา โอ้ยกดพลาดไปเยอะมากเลยชุดเมื่อกี้โหดจัดอ่ะ มา วีค3โหมดนีออนจัดมาไม่ใช่นีออนนีโอ <laughs> นีออนเลยวะ <laughs> มา นีโอนีโอ come on ปิโก้จัดไป มา เออ โอ้ยกดพลาด Come on เออ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เออก็มาดิครับ เออ จัดมา เออ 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 โอ้ย โอ้ยนาสิทธิ์ มา เออ เออ จัดมาเพลงต่อไป
Three, two, one, go!
เออ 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 มา เข้ามา เข้ามาก่อน เข้ามา เข้ามา เลยอ่ะ เร็วอยู่นะเนี่ย โอ้ โหเจ็ด เอ้ย เรายังสู้นายไหวว่ะมา เออ จักกระเดวจักกระเดวจักกระเดวมา เออ ชิคกี้เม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 เออ โอ้ยไม่ได้มอง <laughs> เอ๊ะ กดเบิ้ลไป ตอนสุดท้ายมา ส่งมา มา ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเดโปะ เดโปะ เปะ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 โปะ <laughs> โอ้ยสนุกมาเพลงสุดท้ายใช่ป่าวะ
Three, two, one,
Feel the beat come on มาเลย กดพลาด มาเลยเจ้าปิโก้ นายทำได้ดีกว่านี้เรารู้มา มา มา <laughs> ไม่เอา อะไรวะเนี่ย โอเคมีจุดพักหายใจ มาได้อยู่ ได้อยู่นะทุกคน โอ้ยพลาดพลาดพลาดตอนสุดท้าย นิดเดียว ยังได้อยู่ มองไม่ทัน ปิโก้มันโหดมากเพลงสุดท้าย โอ้โหใหม่ชุดแล้วใหม่ชุดเตรียมรับมือมาส่งมา พร้อมพร้อมพร้อม โอ้โห โหดอยู่นะทุกคนโหดจริงเฮ้ยโหดมากแต่ผมชอบเพลงมากเลยเพลงมันมากเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปนะกับวีค3ที่เราสู้กับน้องปิโก้ใน mod NEO นะครับ ขอบคุณน้องๆที่แนะนำ mod นี้มาอีกครั้งนะครับพี่สนุกมากเลยครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับการกดไลค์กด sub นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลยครับอยากให้พี่เล่นเกมอะไรอยากให้พี่เล่น mod อะไรบอกมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้าแล้วเจอกันทุกคน สำหรับวีคหน้าจะเป็นวีค4นะครับ มา Peace วู้